อ่ะเป็นไงบ้างความรัก
ค่ะ
ตอนนี้คือ
เราอ่ะ
ตอนนี้ก็โอเคโอเค
อัปเดต โอเคยังไงวะ
โอเค โสดโสด
คือยังไงทำไม
ก็มันไม่ smooth ก็เลย stop ดีกว่า
ทำไมถึง
ก็มันก็จริงๆมันก็เป็นความรักที่ดีแหละแต่ว่ามันก็มีเรื่องของการไม่เข้าใจกันความคิดไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ contrast กันอ่ะก็เลยคุยกันว่าแบบเออพอดีกว่าอะไรเงี้ย
จริงๆปัญหา
อันนี้เกิดขึ้นมานานยังปัญหา
นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
แล้วเราเลิกเมื่อไหร่
จริงๆประมาณปลายปลายธันวาเริ่มมีอาการแล้วแล้วก็มาต้นต้นมกราเลยจริงๆแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่มีมือที่สาม
ไม่มีค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วทำไมเลิกถึงจะไม่ ประคับประคองมันไป
พยายามแล้วจริงๆเราทั้งคู่พยายามแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้เฌอเบลเป็นคนที่จะต้องตาม
ตามแฟน
ง้อ
เออก็ มันก็เป็นอดีตที่โอเคแหละก็แบบไม่ค่อยอยากพูดถึงเยอะอย่างนี้
เบลมันต้องถึงขั้นต้องลบรูป กันด้วยกันออกให้หมดทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่รู้คุยก็รู้สึกว่าต้องให้โอกาสตัวเองในเมื่อเราตัดสินใจกันดีแล้วเราเลิกกันแล้วเราก็ควรจะให้โอกาสตัวเองใหม่อีกครั้งดีกว่าว่าแบบ เราก็อ่ะถ้าเกิดสมมติมีใครคนอื่นเข้ามาเขาก็ต้องรู้สึกว่าแบบยังไงไม่จบหรืออะไรยังไงเราก็ต้องให้โอกาสตัวเองอ่ะเพราะว่าเราเองก็26แล้วเนาะ26แล้วอายุก็ไม่ได้น้อยอะไรเงี้ย
แต่ฝั่งทางนู้นเขาก็ดู hurt เหมือนกันนะ แต่
ก็น่าจะอะไรเงี้ยก็
แต่เป็นการคุยกันเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจ
คือเขาเข้าใจไหมที่เราคุยหรือว่าเราเข้าใจ
เราก็จะคนเดียว
ก็เข้าใจเข้าใจแต่เขาก็ยังมีแบบคิดถึงมีอะไรหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็เข้าใจความรู้สึกเขานะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ เขาอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยแหละแต่เราอะมี feeling ไม่โอเคมานานแล้วอย่างงี้
แต่เหมือนเราดู เข้มแข็งแข็งแรงเร็วขึ้น
ใช่ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองก็มีคนเข้ามามันก็แบบโอเคหัวใจก็ดีขึ้นมันก็แบบได้มีสติอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้
ใช่ก็มีค่ะคือคนเขาเจาะเร็วมากค่ะ เออ
สวยเบอร์สอง
ต้องตัดตรงนี้ออก
แต่อันนี้
สวยไม่มากแต่ตลกมากอย่างเงี้ย
ถามจริงๆคือหนูบอกเลิกเขาเหรอ
ใช่ ใช่
เขามีมาขอโอกาสไหมคะ
ก็มีจริงๆระหว่างคบกันก็มันก็มามีมาเรื่อยๆแล้วแต่ก็ ในเมื่อก็ทั้งคู่ก็ต่างให้โอกาสกันเองแล้วแต่ก็รู้แต่สุดท้ายปัญหาคือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือเข้ากันไม่ได้ความคิดมันไม่ได้
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือพยายามที่จะปรับเข้าหากันมาสักพักใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นานแค่ไหนอะที่แบบ พยายามมา
นานนะนานนาน
เฌอเบลเขาไม่โมโหที่เราไม่ง้อเขาเพราะปกติเราจะเป็นฝ่ายที่ประคับประคองตลอดเวลา
ก็คงเหวออ่ะไม่งั้นเขาไม่ hurt ขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาคงคิดว่าเหมือน ครั้งแต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือน
เออ
เรียก
ใช่ ใช่ค่ะ เขาพยายามแล้วมีบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็เกลียดเขาให้เข้าใจว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆใช่
แสดงว่าเราก็คือเดินหน้าต่อเลยไม่มีการแบบว่า
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือเปิดโอกาสเลยใครเข้ามาคือก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเลย
มีแล้ว
เจาะคิวเยอะไหมคะ
มีเข้ามาใช่
เขารู้ไหมครับว่าเรามี
ก็เราก็บอกเขาว่ามีแล้วเขาก็เลย hurt อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ชัดเราเป็นคนแบบฝรั่งมากเลยดิฉันชัดเจนดิฉันก็บอกอะไรเงี้ยคือ
เบ ลไม่กลัวคนมองว่าหนูแบบ
มีมือที่สาม
อ่ะ
เออคบซ้อน
ซ้อนไม่ก็คือเราชัดเจนเราเลิกก่อนเรามีระยะเวลามากเลยอะ
ซ้อนหรือว่า
เออ
มากกว่าจะแบบอันนี้ก็เป็นหลายอาทิตย์นะ
เออ
อะไรที่ทำให้เราสตรองที่สามารถตัดได้ทีเดียวฉุดแล้วก็ มีใหม่ เปิดใจได้เลย
รักตัวเอง กลับมารักตัวเอง
เขามาจีบนานยังครับ
เพิ่งเข้ามาจีบได้สักพักค่ะใช่ มากกว่า นอกวงการ
วันนี้เข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
อะไรอะคะ อะไรอะคะ ไม่นานค่ะใช่ก็เปิดโอกาส
อ่ะพี่ย้อนกลับไปความรักครั้งที่แล้วมันสอนอะไรเราบ้าง
ก็หลายอย่างค่ะเอาเป็นว่าก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราได้บทเรียนอะไรมา
แล้วที่
เขาเองก็พูดอยู่ว่าเขาก็รู้ว่าเขาได้บทเรียนอะไรมาก็ต่างคนต่างได้บทเรียนแหละอย่างนี้
แล้วเวลาที่ผ่านมาหนูไม่เสียดายมันเลยลูก
ก็ไม่นะมันต้อง move on แล้วอ่ะคือเราก็ต้องทำชีวิตในวันเนี้ยวันเนี้ยและอนาคตให้มันดีกว่าเดิมอ่ะคือถ้าเกิดเรามานั่งเสียดายเวลาเราก็เสียเวลาในการใช้วันนี้และพรุ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นคนคิดอะไรเนี่ย
ทุกคนกำลังมองหาผู้ชายใหม่หนูค่ะลูก
ฮะ เดี๋ยวทุกคนสนใจหนูหน่อยอย่างเงี้ยสนใจ come back to me ฮะคนไหนอะ
เบลเฌอเบลไม่รู้สึกว่าแบบมันเร็วไปไหมกับการเริ่มต้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเรา
เออเริ่มต้นใหม่
ก็เราก็ค่อยใช้เวลาคือเราก็แค่เปิดใจคุยแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้บอกว่าคบทันทีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เบลพี่ขอโทษนะคือดูเหมือนแบบเราไม่ได้เสียใจกับ
ค่ะ
เออกับการครั้งนี้เลย
ความรัก ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ระหว่างทางมันก็คงเต็มที่แล้ว
มันรู้เจ็บมาเยอะน่ะลูก
ก็ไม่ได้พูดแบบนั้นแต่ก็ วันหนึ่งมันก็จะชินกับสิ่งนั้นเองแล้ววันหนึ่งมันก็จะรู้สึกโอเคขึ้นอย่างเงี้ย
จุดแตกหักมันคืออะไรอะหนู
ก็กลับมารักตัวเองนี่แหละเราแค่รู้สึกว่าเราต้องกลับมารักตัวเองแล้วเงี้ยใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าหนูมีแฟนแล้วว่างานหนูไม่รุ่งไม่ปังหนู
ไม่คือเราก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าเราก็เองก็ อยากเห็นแก่ความรักที่เราก็เคยรักกันมามันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องพูดถึงประเด็นว่าใครผิดหรือใครถูกคือเอาจริงๆแล้วการคบกันไม่มีใครผิดและใครถูกแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมานั่งพูดว่าใครทำอะไรหรือว่าใครหรือใครอะไรอย่างเงี้ยมันพูดกันเพื่ออะไรในวันหนึ่งในวันก่อนหน้านั้นเราเคยรักกันอ่ะวันนี้เราคิดว่าเราควรจะไม่ต้องมานั่งพูดว่าใครทำอะไรให้เรารู้สึกแย่คือแค่บอกตรงๆว่าโอเคเรารู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้แล้วก็เราก็จบตรงนี้
แล้วเลิกครั้งนี้มีน้ำตาไหม
มันไม่มีครั้งไหนหรอกที่ว่าคนเลิกกันถ้ารักกันจริงก็ไม่มีครั้งไหนหรอกที่ไม่มีน้ำตา
เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเราก็แบบคาดหวังกับความรักครั้งนี้ของบอสอนาคต
ใช่ใช่ใช่มันก็อกหักดังเปาะเหมือนกันแหละใช่เพราะผู้หญิงเราเนาะมันก็คาดหวังเยอะถ้าเกิดมันพูดไปถึงอนาคตแล้ว ผู้หญิงเราจะเข้าใจใช่ไหมถ้ามันก็หนักอยู่เงี้ยแต่ก็ คือคุณพ่อก็บอกไว้ตลอดว่าใครที่เข้มแข็งไวสุดคนนั้นก็จะเดินไปข้างหน้าได้เร็วสุดเพราะฉะนั้นจะไม่เสียเวลาอยู่ตรงนี้ได้
แล้วกับคนใหม่หนูเริ่มสถานะอะไร
คนคุยกันก็ยังคุยกันเขาก็ดูแล take care อะไรก็โอเคดี
แล้วทุกวัน
ก็ให้มุมมองความคิดที่ดี
กับคนก่อนนี้ยังมองหน้ากันติดไหมถามจริง
มองนะก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเจอก็ทักได้คุยได้ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอกันนางก็เดินมาทักก็ทักกันปกติเลย
โอ้